รอบนี้น้องหมูขอแก้มือ
ได้ไม่มีปัญหา รอบนี้ให้เขาเริ่มก่อนหรือเธอเริ่มก่อน
ให้พี่นนท์เริ่มก่อน
มา
เอา
ฮะ
สองชิ้น
สองเหรอ
ไม่พลาดแน่รอบนี้
สามชิ้น
เฮ้ย เอา
เอาแล้วเอาแล้วทุกคน ลืมน่าจะกินชิ้นเดียว อ่านเกมผิด
โดนไปนะ เข้าไป สะใจรอบนี้
โอ้โห
เอาคืนได้แล้วทุกคน
โอ้โห
เป็นไง